ทรงงามน้ำพระทัยดุจสายนาที พระบรมราชินีจักรีวงศ์ดำรงยศศักดิ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ เป็นที่ประจักษ์แด่สายตาของประชาไทย
ทรงงามคู่ขวัญองค์พระราชา เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา พระกรุณาสุดจะหาไหน
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอดุลเดช สาลิคานถวายพานพุ่มเปิดกลวยครอบกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และกล่าว อาศิรวาทถวายราชสดุดีกล่าวถวายพระพรชัยมงคลขอเรียนเชิญครับ
อุ่นเกษม เปรมขวัญราชเรืองสยาม เพ็ญพระเกียรติเกลิกฟ้าสง่างาม เพ็ญพระยศเทิดพระนามอร่ามสกล พระการุณอุ่นอกไทย ดวงใจชาติ น้อมจงรักเบื้องบาททุกแห่งหน ถวายพระพรทรงเกษมสำราญกมล ปกเกล้าชนปกเกศไทยทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนบ้านพระบาทนาเวียง ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ